อยากเล่นกีต้าร์สไตล์พี่ Sek Loso นะครับ ต้องเล่น pentatonic block นี้ให้ได้ก่อนนะครับ ช่องที่ 15 12 15 12 14 12 14 12 14 12 15 12 นะครับ ทีนี้เราจะมาจัดเรียงให้เป็น sequence นะครับ ลักษณะการเล่นแบบนี้เอาแค่ 2 สายก่อนนะฮะ 12 15 นะครับ ดีด pull off มา 12 นะครับ pull off ก็คือการเกี่ยวออกนั่นเองนะครับ แล้วก็ 15 สาย 2 แล้วก็ 12 นะครับ แล้วก็ 15 สาย 2 แล้วก็ pull off มาช่องที่ 12 เอาแค่ 2 สายแบบนี้ก่อนนะครับ พี่เสกแกเป็นคนดีดกีต้าร์เบามากนะครับ เพราะฉะนั้นมือน้ำหนักมือจะต้องเบามากนะครับ ให้เราฝึก2สายให้คล่องก่อนนะครับ ทีนี้พอเราฝึก2สายคล่องแล้วเนี่ย เราลองเอามาจับคู่นะครับ สาย1กับสาย2 สาย2กับสาย3 สาย3สาย4 สาย4สาย5 แล้วก็สาย5สาย6 ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเล่นต่อเนื่องกันช้าๆให้ดูนะครับ นี่เป็น basic ที่พี่เสกชอบใช้นะครับ แต่ว่าในเพลงเนี่ยอาจจะใช้แค่ไม่ถึงทั้งฟอร์มก็ได้นะครับ ถ้าเล่นต่อเนื่องกันเร็วๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีในเพลงอย่างเช่นเพลงเคยรักฉันบ้างไหมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพลงไม่ต้องห่วงฉันนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นรูปที่พี่เสกชอบใช้ในการเอามาใส่ในเพลงมาก ลองฝึกกันดูนะครับ